สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่านวันนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่บ้านผู้ใหญ่ ตามที่ได้บอกไว้นะคะ ว่าย่านะคะมีของขวัญ คือตอนนี้ใกล้วันวาเลนไทน์ถือว่าเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์นะคะ วันแห่งความรักจากคุณย่าเมลอนนะคะ ให้กับชาวบ้านที่ส่วนใหญ่นะคะย่าจะเห็นจากในคลิป เห็นจากในคลิปของแม่แหลมนั่นแหละค่ะนะวันนี้นะคะย่าอ่าแจกของขวัญวันวาเลนไทน์ให้กับชาวบ้านกกอกนะคะ ทุกซอง ทุกซองจะเท่ากันหมดนะคะ อันนี้ให้พ่อใหญ่สิงห์นะคะเป็นเป็นคนเป็นคนมอบเป็นตัวแทนย่าก็ว่าได้นะคะ วันนี้ให้พ่อใหญ่สิงห์เป็นตัวแทนย่านะคะ มอบของขวัญวันวาเลนไทน์ให้กับพี่น้องชาวบ้านกกอกนะคะ
เอาเลยเนาะ
เอาเลยจ้ะ
เดินแจกเลย
<laughs>
เดินแจกเลย
ให้ผู้ผู้สูงอายุก่อนแม่นี่ยาย
โอ้ยอย่าน้อยใจอย่าเด้อ
<laughs>
เบิ่งสะก่อนเด้อถ้าบ่มีนะโถง
อย่าพาวมือเด้ออันนังอยู่สะก่อนเด้อค่อยๆอันถ่ายปกคลิปสะก่อนนี่ค่ะ <laughs> ถ้าที่ลืมเสื้อบ่
อย่านุบ
<laughs> พี่มาขอบคุณมาขอบคุณ
พูดตรง
คุณย่าเมลอนนะคะ เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์จากคุณย่าเมลอน ให้ชาวบ้านกกอกอ้วนนะเอาน้ำหลังอ้วนนะ <coughs> ขอบคุณย่านะคะ ขอบคุณย่าไม่ต้องขอบคุณตาสิงห์ค่ะขอบคุณย่า
แม่ผู้ใหญ่มันอยู่เลย เบียร์เด้ มือไปเลยเนาะ
อืม อันนี้ของผู้ใหญ่นะโอ้โหประกาศนะโอ้ยมีพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่แล้วก็เบียร์สามคนค่ะอ่ะเฮ้ประวัตินะอันนั้นไม่ใช่คนกกอกหมดสิทธิ์นะคะ อันนี้ค่ะมามาวันนี้เพิ่มละขอบคุณ
อันนี้นะของ ของผู้เฒ่าเลยยังไปหาแจกเขา
อันนี้ของของผู้เฒ่านะคะ ของผู้เฒ่าเราเรามีชื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะยาเมลอนขอให้ยาเมลอน
มาค่ะ พรุ่งนี้ไป
ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ
ได้ข้าวมันเผาไปงานพระธาตุพนม
ขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณย่ามากๆนะคะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว
ขอแล้ว ขอส่วนบุญเลย เอาหาดมันมีก็ได้ค่ะ
อะ
ขอบคุณค่ะ แม่ครัวพันมือได้ตลอดแม่ครัวพันมือ พันมือบาดแผล
<laughs> นี่แหละค่ะรอยยิ้ม ทุกคนเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะกราบขอบพระคุณย่ามากๆเลยนะคะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคืนนี้ย่างปลาหมึก อันนี้เก็บไว้เพื่อผู้เฒ่าค่ะ นี่นะ อายาย ยายให้พรก่อน
ดีไม่แห้งเด้อคุณยาเด้อ
ยายบอกว่าขอให้ย่านะคะสุขภาพแข็งแรง นี่ลุงเตรียมนะคะ บ่าวเล็ก นี่ก็แฟนพี่หมอตุ้ยนะคะ
เต็มเคยได้เงินสามร้อย
อ่ะมามาโอ้ยพญาหลายแท้ๆนี่ค่ะอ่ะโอ้ยพรหน่อยเบา
ขอบคุณนะครับสำหรับอันนี้เนี่ย เอ๊ะตัวออกซิเจนค่อยหลายเติม
ไม่ได้ต่อแอลกอฮอล์
ตัวออกซิเจนนะครับผม
ของคุณย่าเมลอนนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับต่อออกซิเจนผมให้ผมหลายเติม
ช่างเล็กบอกว่าต่อออกซิเจนให้นะคะย่า นี่นะคะ มามามาโฮมเดี๋ยวบางนู้นเราถ่ายรูปบันนี้ นี่นี่มามองไหมละเดี๋ยวนี่ นี่นะคะโฉมหน้าชาวบ้านกกอก
เห็นเบิร์ดหลานน้องเฮ้ย
คุยกันเถอะเขาอยู่น้ำเมเขาอยู่
เอาอย่างละเอามาเฮย
จ้า หนึ่งสองสาม เอวมือแล้วค่ะบางคนก็ ขอบพระคุณย่าค่ะ ของขวัญวันวาเลนไทน์จากคุณย่าเมลอนนะคะ เนี่ยค่ะสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณย่าอีกครั้งนะคะจากใจพวกเราชาวบ้านกกอกทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยขนมค่อยเด้